ไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่าสนใจสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจริมชายแดนกันบ้างนะคะหลังจากมีการพิพาทกันระหว่างชายแดนไทยเมียนมาเอ่อขออภัยคุณผู้ชมชายแดนไทยกัมพูชาก็ต้องบอกว่าการค้าการขายค่อนข้างฝืดเคืองค่ะทีนี้เขาก็เลยมีการจัดสินค้าราคาประหยัดนะคะเพื่อหวังบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ สถานการณ์ความไม่ชัดเจนด้านความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะภาคการค้าชายแดนการขนส่งและการท่องเที่ยวส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาค้าขายฝืดเคืองรายได้ลดลงด้วยนะคะแล้วก็ราคาสินค้าจำเป็นบางรายการเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นค่ะเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบในเบื้องต้นนะคะทางด้านกระทรวงพาณิชย์จึงได้ร่วมกับอีกหลายหน่วยงาน
ใช่ค่ะ โดยกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็กรมการค้าภายในลงพื้นที่รับฟังปัญหาร่วมกับภาคเอกชน ผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนค่ะ มีการจัดมาตรการระยะสั้นในการพักชำระหนี้การส่งเสริมอาชีพนะคะการฝึกอาชีพเสริมส่งเสริมตลาดค้าชายแดน และการผลักดันเปิดด่านโดยเร็ว เพื่อให้เศรษฐกิจในพื้นที่นั้นฟื้นกลับมาโดยเร็วที่สุดค่ะ
เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ผมคิดว่ามันเกิดผลกระทบในวงกว้างนะครับไม่ว่าจะเรื่องของตั้งแต่ผู้ประกอบการจนถึงรายเล็กรายย่อยจนถึง ประชาชนเจ้าที่ที่ ที่ที่เข้าร่วมในการทำงานเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยทำให้ผมต้องรับข้อมูลต่างๆเนี่ย เพื่อนำไปพูดคุยในคอรอมอหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าฝ่ายความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้สะท้อนปัญหาเหล่านี้ให้กับรับทราบว่าเราจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาอะไรบ้างแต่แต่สำคัญที่สุดคือว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยขอให้มีการเปิดด่านโดยเร็ว
ควบคู่กันนี้นะคะ
ควบคู่กันนั้นนะครับยังได้จัดกิจกรรมธงฟ้าราคาประหยัดครับที่ลานสยามมินเทศบาลเมืองอรัญญประเทศระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับโดยมีสินค้ามากกว่า สองร้อย รายการลดราคาสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นไข่ไก่ข้าวสารน้ำมันพืชน้ำตาลและนมกล่องรวมถึงผลไม้สดจากภาคการเกษตรและสินค้าชุมชนจากโครงการ บี ซี จี ครับ
ทางด้านกระทรวงพาณิชย์มีการประเมินด้วยค่ะว่าหากด่านชายแดนยังไม่สามารถเปิดได้ตามปกติอาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อรายได้ของประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างกว้างขวางจึงเตรียมขยายมาตรการธงฟ้าราคาประหยัดไปยังจังหวัดชายแดนอื่นๆด้วยควบคู่กับการเร่งเจรจาด้านความมั่นคงค่ะเพื่อให้การค้าชายแดนเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วนะคะก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเนาะหลังการปิดด่านนะคะหรือว่าเปิดแบบที่ไม่ได้เสรีเหมือนเดิมนะคะก็จะมีพวกสินค้าที่ค้างสต็อกด้วยเหมือนกันทางกรมการค้าภายในเขาก็มีการกระจายเรื่องของผลหมากรากไม้ต่างๆให้ไปจำหน่ายในพื้นที่อื่นทั่วประเทศด้วยค่ะ
อืมเอาละครับจากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะแล้วก็ในชุมชนที่ตอนนี้ก็ยัง
ค่ะนะคะ